ใครใช้ชีวิตอยู่กับมือถือบ้างนะคะบอกว่านะคะการที่เราน่ะนะคะใช้มือถือให้เกิดประโยชน์จะทำยังไงนะคะนั่นก็คือเราสามารถใช้เรื่องของการใช้โซเชียลเนี่ยนะคะทำเงินนั่นเองนะคะทำยังไงทำเงินนะคะถ้าวันนี้เพื่อนๆใช้นะคะใช้สินค้าที่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้ยาสีฟันนะคะโอกาสเยอะมากเลยนะคะเพราะว่า ทุกคนมีปากมีฟันใช่ไหมมียาสีฟันที่คุณใช้อยู่อะนะคะเขาเปิดโอกาสให้คุณอะทำเงินจากออนไลน์ได้หรือเปล่านะคะอันนั้นอีกเรื่องนึงนะถ้าใครไม่ใช้แบบยี่ห้อที่ลีน่าใช้อยู่นะคะก็อดนะคะอดนะคะยาสีฟันก็ทำเงินได้หลายตังค์มากๆนะว่าใครใช้ครีมบำรุงผิวบ้านตอนนี้นะคะเชื่อว่าผู้หญิงอะไม่เคยขาดเลยเรื่องของครีมบำรุงผิวนะคะแต่ครีมบำรุงผิวที่คุณใช้อยู่เขาเปิดโอกาสให้คุณอะหาเงินหรือเปล่าเขาเปิดโอกาสให้คุณอะเป็นหุ้นส่วนหรือเปล่านะคะแต่จะดีไหมคะว่าถ้าเราใช้วิธีการที่เราใช้สินค้าแล้วอะเราประทับใจแล้วสินค้ามันมีคุณภาพใช่ไหมนี่แหละนะคะคือส่วนตัวพี่ลีน่าเองนะคะก็ที่จะเลือกทำคือใช้ไปด้วยแล้วก็แนะนำเพื่อนไปด้วยนะคะคือแนะนำในออนไลน์ไปด้วยนั่นแหละนะคะไอเดียในการทำธุรกิจมันง่ายมากมาสามารถได้จากสามารถทำจากสิ่งที่คุณใช้ในทุกวันนี้ อยู่พี่ลีน่าเนี่ยใช้ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันครีมบำรุงผิวที่เป็นสูตรน้ำนะคะโอ้โหสูตรน้ำน่ะดีมากอย่างนี้เลยนะแล้วก็ผิวอ่ะทำไมดีขึ้นดีขึ้นทุกวันอ่ะโอ้โหประทับใจมากนะคะแล้วพอพี่ลีน่าใช้ใช่ไหมคะแล้ว มันได้ผลลัพธ์พอเราได้ผลลัพธ์แล้วเราทำสื่อสิคะจะรออะไรเวลานี้เนี่ยเราใช้ มือถืออยู่แล้วถูกไหมเราใช้มือถือให้เกิดประโยชน์เราใช้อินเทอร์เน็ตให้เกิดประโยชน์ค่ะนะคะนั่นแหละคือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะคะคนจะซื้อสินค้าในโลกของออนไลน์เขาดูจากผลลัพธ์ของคุณก่อนนะอันดับแรกนะทุกคนนะเขาดูจากผลลัพธ์ของคุณก่อนไม่ใช่ว่าคุณเอาไปเป็นตัวแทนของใครคนหนึ่งแล้วก็เอามาขายนะพอเอามาขายแล้วก็เน้นขายอย่างเดียวคุณไม่เกิดผลลัพธ์นะคะลูกค้าจะไม่เชื่อถึงคุณลูกค้าจะไม่ไม่ศรัทธานะคะการตลาดยุคใหม่หรือว่าออนเจนเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยทำง่ายๆแบบนี้เลยใช้สินค้าให้สวยเรามีหน้าที่ใช้สินค้าให้มีความสุขให้มีรูปร่างที่ดีให้มีสุขภาพที่ดีเห็นไหมคะ คือสุขภาพเวลาแล้วก็รายได้มันก็จะมาแบบอัตโนมัติถ้าเราเลือกถูก สินค้าแล้วก็บริษัทนะคะเดี๋ยววันนี้ดีน่าจะมาพาชมนะคะว่าใครที่กำลังสนใจในการทำเครื่องกรองน้ำหรือว่าที่บ้านกำลังหาซื้อเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพดีๆอยู่นะคะอ่าเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวลีน่าจะมาพาให้ทุกคนดูว่าทำไมนะคะพี่ลีน่าถึงใช้เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะไว้ที่บ้านแล้วก็ดูแลคนที่เรารักนะคะ เนี่ยค่ะเครื่องกรองน้ำตรงนี้นะคะดีไซน์ดีไซน์สวยมากดีไซน์เนี่ยได้รับรางวัลเป็นเครื่องกรองน้ำตัวแรกเลยนะตัวแรกในท้องตลาดที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดค่ะนั่นหมายความว่าไงนะคะที่พี่น่าเลือกเครื่องกรองน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะมันเออคือส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะคะหลักๆเลยที่คนอื่นกรองก็คือว่าอาจจะไม่ได้ถึงสี่ขั้นตอนแบบนี้นะคะอันนี้ได้ถึงสี่ขั้นตอนนะคะเขากรองอะไรบ้างนะคะที่พี่ลีน่าเลือกใช้นะคะให้ทุกคนดูเลยค่ะนะคะว่าอันแรกเลยนะคะเขากรองเรื่องของนะคะฝุ่นแล้วก็ตะกอนนะคะอันที่สองก็คือว่าสารเคมีค่ะนะคะแล้วก็โคลินแล้วก็พวกตะกั่วนั่นเองนะคะสามนะคะทำหน้าที่ อนุภาพขนาดเล็กมากๆที่สามารถปนเปื้อนจากน้ำแล้วก็แบคทีเรียแล้วก็ไวรัสด้วยนะคะอันที่สี่คืออะไรนะคะอันที่สี่ก็คือ ยู วี light นั่นเองนะคะอ่าอันนี้บอกอีกทีนึงก็คือว่า ยู วี เนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนนะเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะคะ ยู วี ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะตลอดชีวิตไม่ใช่นะคะตลอดเครื่องกรองน้ำนั่นเองนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะแค่ไส้ของมันเดี๋ยวพาดูนะคะเปลี่ยนเฉพาะแค่ไส้ของมันนะคะอันนี้พี่น่าใช้เนี่ยนะคะมันมันคุ้มค่ามากๆนะคะอันนี้เนี่ย ไส้มันเป็นแบบนี้ค่ะหรูหราอลังการไหมคะไส้เป็นแบบนี้นะคะแค่แค่หมุนแล้วก็ลุกเอาขึ้นมานะคะก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะ อันนี้ดื่มได้เลยนะคะง่ายมากนะคะอันนี้คือส่วนที่ใช้เนาะอันนี้คือส่วนที่ดื่มนะคะ อันนี้คือดื่มได้เลยนะคะสามารถดื่ม ได้เลยแป๊บหนึ่งดื่ม นี่ น้ำมันใสมากแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าน้ำเนี่ยนะคะมีแร่ แร่ธาตุค่ะทุกคนนะคะแร่ธาตุจากน้ำที่ดีต่อสุขภาพ มานะคะเราจะมาพูดต่อว่าทำไมพี่น่าถึง รับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าคุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ เครื่องกรองน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะที่พี่น่านะคะเลือกเลือกที่จะเป็น เป็นผู้แทนจำหน่ายแล้วก็เลือกที่จะใช้เนี่ยนะคะสิ่งแรกเลยนะคือเครื่องกรองน้ำเครื่องนี้นะคะคือไม่จำเป็นต้องจ้างช่างมันติดตั้งไม่ต้องพึ่งพาช่างเลยนะคะเราสามารถติดตั้งด้วยตัวเองค่ะเพราะว่ามีแค่เครื่องตรงนี้กับตัวก๊อกอย่างเดียวนะคะเราสามารถใส่ได้แล้วอะไรเนี่ยนะคะบริษัทเนี่ยเขาทำมาให้หมดแล้วนะคะและอันนี้คือหนึ่งนะคะไม่ต้องใช้ช่างมาเปลี่ยนเครื่องกรองนะคะแล้วหรือมาติดตั้งนะคะเราติดตั้งเองที่บ้านนะคะถ้าใครมีคอนโด ประหยัดมากเลยนะคุณจะประหยัดมากเลยนะตอนนั้นที่พี่น่าเองนะคะขายคนที่อยู่คอนโดอ่ะ คือตรงนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าคนที่อยู่คอนโดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขาจะไปเอาน้ำยกต้องยกขึ้นไปกินในบนห้องใช่ไหมคะแต่พอมีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะราคาค่ะอันที่สองที่พี่น่าเลือกนะคะเพราะราคาถูกมากราคาตกลิตรละหนึ่งบาท น้ำแร่นะจ๊ะ มันออกมาแบบเป็นน้ำแร่มีแร่ธาตุนะคะเพราะว่าการที่ทำไมเราถึงทาน น้ำ ที่มีแร่ธาตุแล้วก็น้ำที่สะอาด ร่างกายของเราเนี่ยนะประกอบด้วยน้ำเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไม่ถูกนะคะฉะนั้นร่างกายเนี่ยเวลาที่เราไปดื่มน้ำอ่ะเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเราได้แร่ธาตุจากน้ำในร่างกายจริงๆนะคะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยนะคะน้ำที่เป็นขวดเนี่ยเป็นพลาสติกนะคะก็จะบอกว่าการที่เราใช้พลาสติกเยอะๆนะคะเราก็ทำเรียกว่าทำร้ายโลกเหมือนกันนะคะเพราะพลาสติกนะคะมันมัน มันจะไปส่งผลเสียอีกมากมายอ่ะนะคะเราก็ต้อง ช่วยกันนะคะในการที่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะฉะนั้นคนที่ใช้ดื่มน้ำในพลาสติกเนี่ยนะคะต้องระวังด้วยเพราะว่าผลวิจัยนะคะออกมานะคะว่าถ้าสมมติว่าออกมาจากโรงงานแล้วอ่ะนะคะมันขนส่งมันขนส่งมาแล้วก็โดนแดดแล้วก็เก็บเก็บที่ที่ร้อนนะคะมันก็จะทำให้บ่งเชื้อแบคทีเรียนะคะเฮ้ยเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าแร่ธาตุในน้ำนั้นอะมันยังอยู่นะคะซึ่งจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนะคะเรามี วิธีที่ดีกว่านั้นอะนะคะเราก็ใช้วิธีที่ดีกว่านั้นเนี่ยพี่ลีน่าเองเลือกใช้เครื่องกรองน้ำตรงนี้เพราะว่ามันสามารถกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นก็คือหมายความว่าอะไรนะคะส่วนใหญ่ท้องตลาดทั่วไปเครื่องกรองน้ำไม่ว่าจะแพงที่สุดก็ตามของสิงคโปร์สิงคโปร์และของญี่ปุ่นนะคะมี ราคาหลักนะคะ ห้าหกหมื่นขึ้นไปเนี่ยนะคะเขากรองได้มากถึงแค่สาม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะหมายความว่าอะไรสมมติว่าวันนี้ในน้ำของคุณเนี่ยนะคะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่หนึ่ง หนึ่งล้านตัวนะคะหนึ่งล้านตัวถ้าเกิดว่ายี่ห้ออื่นมันสามารถ กรองได้มากถึงนะคะเหลือประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะหนึ่งร้อยตัวแบคทีเรียในน้ำนะแต่ตัวนี้ค่ะเหลือเฉพาะแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณแค่หนึ่งตัวไม่ถึงประมาณแค่ครึ่งตัวประมาณหนึ่งตัวนะคะนั่นหมายความว่าอะไรมันสะอาดจนแบคทีเรียกำจัดออกไปอ่ะทุกคนระวังนะคะคนที่ใช้โคลินไม่ว่าจะล้างผักหรือว่าผลไม้นะคะถ้าเราไม่มีน้ำสะอาดล้างอีกรอบนึงเนี่ยนะคะเราก็จะรับประทานเรื่องของโคลินเข้าไปในร่างกายนะคะมันจะทำให้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอยู่ดีอะค่ะนะคะมันทำให้เราป่วยง่ายนะคะแรกเลยนะที่ต้องระวังมากๆแต่คนส่วนใหญ่ก็คือละเลยไปค่ะนะคะคนส่วนใหญ่ละเลยไปฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะดูแลสุขภาพอย่างดีซึ่งบอกว่าเครื่องกรองน้ำตรงนี้เนี่ยมันติดตั้งง่ายนะคะสะดวกสบายพื้นที่ไหนก็สวยนะคะแล้วก็อีกอย่างคือว่าราคาถูกนะคะลิตรหนึ่งเท่ากับแค่หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะและสามารถกรองได้มากถึง ห้าพันสองร้อย ลิตรนะคะหมายความว่าท้องตลาดเนี่ยนะคะเครื่องกรองน้ำท้องตลาดทั่วไปเนี่ยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเครื่องนี้ค่ะกรองได้มากกว่าทุกๆยี่ห้อนะคะยี่ห้อที่ดังๆมียี่ห้อหนึ่งเขากรองได้แค่ ห้าพัน นะคะอันนี้ ห้าพันสองร้อย แล้วก็กรองเชื้อแบคทีเรียเนี่ยนะคะ ที่ดังๆเนี่ยได้ถึงแค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้ เก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อันนี้เก้าสี่ตัวข้างหลังนะคะสรุปก็คือว่า แบคทีเรียเนี่ยนะคะ แทบที่จะไม่เหลือเลยเวลาที่เขากรองออกมานะคะแต่มีคนถามว่าแล้วกรองได้ขนาดนี้น้ำแร่ยังเหลืออยู่ไหมนั่นแหละนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนที่เหลืออยู่นั่นก็คือว่า น้ำแร่ที่อยู่ในน้ำนั่นเองที่ดีต่อสุขภาพนะคะดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะหาเรื่องของ น้ำดีๆน้ำบริสุทธิ์แล้วก็น้ำแร่นะคะรู้สึกดื่มแล้วเนี่ยจะชุ่มคอมากๆแล้วก็น้ำมันจะเบามากเลยนะคะแล้วมันก็ได้รับ วิตามินแล้วก็แร่ธาตุจากน้ำจริงๆที่ร่างกายต้องการนะคะแบ่งปันทุกๆคนนะคะโอกาสดีๆนะคะเราต้องคว้าไว้นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ